สวัสดีค่ะ พบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ พูดถึงพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และยังมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรค หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก นั่นก็คือต้นไชยา บางพื้นที่เรียกต้นผงชูรส หรือคะน้าเม็กซิโกนั่นเอง นอกจากจะอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน แคลเซียม โพแทสเซียม และธาตุเหล็กแล้ว ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย ที่สำคัญเมื่อนำมาประกอบอาหารจะมีรสชาติคล้ายผงชูรส คือมีความอร่อย กลมกล่อมในตัวของมันเอง แทบไม่ต้องปรุงอะไรเลย แต่ก่อนที่จะนำมากินต้องทำให้สุกก่อน โดยการลวกหรือต้ม อีกเมนูที่ได้รับความนิยมก็คือการนำมาผัด ไม่ควรกินทันที เพราะพืชชนิดนี้มีกลูโคไซด์จะปล่อยสารพิษคือสารไซยาไนด์ออกมา ทำให้เกิดอาการวิงเวียนคลื่นไส้ อาเจียน ท้องร่วง ถ้ากินในปริมาณมากเกินไปอาจทำให้หมดสติได้ การปลูกง่ายมากๆ แค่ตัดกิ่ง เด็ดใบแก่ๆออกให้ยาวประมาณ 1 ฟุต ปักลงถุงที่เตรียมดินไว้ รดน้ำตามปกติ ประมาณ 5-7 วัน ก็จะเริ่มมีใบใหม่งอกออกมา ส่วนต้นนี้เราปลูกไว้นานแล้ว จนรากทะลุออกมาจากถุงเลยนะคะ ต้นก็สูงมากๆเลย ต้นไชยา หรือคะน้าเม็กซิโก มีสรรพคุณ ช่วยย่อยอาหาร บำรุงสายตา รักษาโรคหอบหืด ช่วยล้างสารพิษในตับ รักษาโรคกระดูกพรุน ลดการติดเชื้อในปอด ช่วยบรรเทาโรคไขข้ออักเสบ ช่วยปรับสมดุลของระบบการเผาผลาญ ช่วยบำรุงสมองให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราควรหาพืชชนิดนี้มาปลูกติดบ้านไว้ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ